ความโชคดีใดจะเป็นของคุณ มาดูไพ่ทำนายดวง เป็นการ random นะจ๊ะ ความโชคดีใดจะเป็นของคุณในเร็วๆนี้นะจ๊ะ มาดูกัน เป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารความโชคดีอะไรมาให้กับท่านผู้ชมที่จะผ่านมาเจอคลิปนี้กันบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาดูกัน โอ้ความโชคดีใดจะเป็นของคุณ ความมั่นคงในชีวิตเลยจ้า นี่เลย ความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น มีความมั่นคงในชีวิตเป็นอย่างมาก The Emperor นะคะ The Emperor คุณจะมีความมั่นคงในชีวิต มีตำแหน่งที่ใหญ่มากนะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่ มีอำนาจวาสนาดี คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง มีความเมตตาใจดีนะคะ หรือจะเป็นอาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความเมตตาแก่คุณก็ได้นะคะนี่ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ความมั่นคงในชีวิตหรือจะเป็นตัวตนของคุณเองที่มีอาชีพการงานที่มั่นคงแล้วก็มีอำนาจวาสนาสูงส่งนะคะมาความโชคดี มาแล้วมาแล้วความมีเสน่ห์นะคะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนมองแล้วดูน่าค้นหาในตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแต่คนรักคนหลงนะคะเนี่ย คนที่มีเสน่ห์แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหน่อยนะคะ เหมือนพระจันทร์มีมีขึ้นแล้วก็มีลงนะคะเนี่ย เป็นคนค่อนข้างอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหานะคะไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess นะคะมาดูใบต่อไป มีทั้งความโชคดีแล้วก็มีทั้งความมีเสน่ห์ ความมั่นคง แล้วก็ อะไรเนี่ย สี่ดาบ สี่ดาบนี้หมายถึงการหยุดพักนะคะ หรือคุณช่วงนี้อยากจะมีการหยุดพักเรื่องอะไรสักอย่าง หยุดพัก เรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยก็อยากมีการหยุดพักบ้างนะคะ งานอาจจะเยอะหรืออาจจะมีเสน่ห์มากเกินไป ผู้คนรุมล้อม เลยอยากจะหลบหลีกหลบพัก ถ้าเป็นเรื่องงานก็ช่วงนี้ก็ให้หยุดพักก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้หมายการเตือนให้มีการหยุดพักใจ หยุดพักงานที่คิดจะริเริ่มอะไรก็ต้องให้คุณพักก่อนนะคะ ช่วงนี้เขาบอกให้หยุดพักก่อน อย่าเพิ่งรีบเร่งรอเวลารอโอกาส คุณกำลังนอนรอเวลา หรือว่ารอโอกาสอะไรดีๆจะเข้ามานะคะ มาดูกันต่อ ว้าว ว่าแล้วเชียวเนี่ย คุณกำลังรอการเป็นเศรษฐีใหญ่เลย มีความเป็นเศรษฐีนะคะ นี่ไพ่ใบนี้หมายถึงคิงถือเหรียญนะคะ เป็นความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเขาเป็นพ่อค้านะคะเนี่ย เป็นพ่อค้าหาเงินเก่ง มีฐานะร่ำรวย เป็นพ่อค้าอสังหาริมทรัพย์เลยก็ได้นะคะเนี่ย คุณกำลังรอความมั่งคั่งร่ำรวยนี่เอง รอเวลารอโอกาสที่จะสร้างฐานะให้มีความ ความโชคดี คุณจะได้มีความนี่เลย ความมั่งคั่งร่ำรวย ความเป็นเจ้าของกิจการนะคะ นี่มีความมั่นคงในการทำกิจการงานทุกอย่าง มีเงินเข้า มีเงินเยอะเลยค่ะเนี่ย ความโชคดีในทางการเงินมีความมั่งคั่งร่ำรวย โอ้ ความโชคดีอะไรจะดีขนาดนี้ มาดูใบต่อไปนะ ความโชคดีแต่คุณก็นี่เป็นคนที่ลึกลับนะคะนี่ ตรงกับราชินีพระจันทร์เป็นคนค่อนข้างชอบทำอะไรแบบอาจจะอยู่เบื้องหลังนะคะ ในการทำงานชอบอยู่เบื้องหลัง ไม่อยู่เบื้องหน้าให้คนได้รู้จักจะชอบทำงานอะไรที่อยู่เบื้องหลัง ชอบทำงานลึกลับนะคะเนี่ยเห็นไหม ตรงกับราชินีพระจันทร์ ชอบทำงานอะไรที่มันลึกลับ ไม่เปิดเผยให้สาธารณชนได้รู้นะคะนี่เป็นค่อนข้าง เป็นคนที่อารมณ์เลี้ยวขึ้นเลี้ยวลงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะไพ่หมายนี้หมายเลขนี้หมายเจ็ดดาบ อาจเป็นคนที่ ชอบทำอะไรลับๆหน่อยนะคะ ไม่ชอบเปิดเผยนะ ตรงกันเลยเนี่ย ไม่ชอบเปิดเผย ชอบเอาทำอะไรอยู่ข้างหลังนะคะ เอามาดูใบต่อไป ว่า ราชินีไม้เท้านะคะ คุณมีความ ความโชคดีทางด้านการงาน คุณก็เป็น เจ้าคนนายคนนะคะ เป็นผู้นำที่ดีนะคะ นี่ เป็นการ เป็นมีสภาวะของผู้นำที่ดี มีจิตใจเมตตานะ มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่เออรักสัตว์ด้วยนะคะ มีแมวด้วย เป็นคนรักสัตว์แล้วก็รักธรรมชาติ มีดอกไม้ มีอะไร เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นเจ้านายที่ มีสภาวะเป็นผู้นำที่ดีนะคะ เป็นการอาจจะเป็นคนที่แนะนำคนอื่นได้ดีนะคะ ราชินีไม้เท้าสามารถแนะนำคนอื่นได้ดีด้วย แล้วก็เป็นมีสภาวะผู้นำที่ดีนะคะ มองโลกในแง่ดี รักสัตว์ มีความมั่นคงในหน้าที่การงานด้วยนะคะ นี่เป็น ถึงอาจจะเป็น เจ้าของกิจการ ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้มาดูกันความโชคดีทั้งด้านการงาน ทั้งด้านการเงิน ทั้งความมั่นคงนะคะ ทั้งมีเสน่ห์ ว้าว แต่ชอบทำอะไรอยู่เบื้องหลังนะคะ เอามาดูกันต่อ ว้าว คุณเป็นคนที่เนี่ยนะ คุณ ชอบเป็นคนที่ ซื่อตรงนะคะนี่ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา พูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะคะ เป็นคนที่น่าเกรงขาม เป็นคนที่ พูดอะไรแล้วพูดจริงทำจริงนะคะนี่ เห็นไหม ดาบตรงเปี้ยเลย พูดตรงแล้วก็พูดตรงไปตรงมามีแล้วก็มีคนที่ ค่อนข้างจะ ต่อสู้ มาด้วยตัวเองนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความ กล้า กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ก่อนจะทำอะไรคุณก็คิดและก็ ไตร่ตรองอย่างดีจะไม่ทำอะไรตามอารมณ์นะคะนี่เป็นการตัดสินใจแบบ ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ต่อสู้ชีวิตมาด้วยตัวเองนะคะ สร้างฐานะสร้าง อนาคตด้วยตัวเอง คุณมีความเก่ง มากเลยค่ะ คุณ มีความโชคดีทั้งความเก่งกาจความสามารถพิเศษหรือเดี๋ยวมาดูอ่า The Death คุณอาจจะผ่านอะไรที่ ผ่านการแบบ หมายถึงอาจจะผ่านอะไรที่เลวร้ายมา กว่าจะได้มาพบกับแสงสว่างนะคะ ผ่าน เรื่องราวอะไรที่จบ จากสิ่งร้ายๆมา มาแล้วนะคะ จากอดีตที่ผ่านมาอาจจะ เคย โดนหักหลังหรือทะเลาะเบาะแว้ง กับเจ้านายหรือ ผ่านโลกอะไรที่ เหมือนว่าจบสิ้นจากสิ่งเดิมๆ เพื่อจะได้กว่าจะได้มาพบกับความมั่นคงในชีวิต ความมั่งคั่ง นะคะ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวด การสูญเสียหรือ อะไรที่ทำให้คุณ มีความ แบบว่ามีความที่ ผ่านมาได้ยากอย่างยากลำบากนะคะ เป็นอะไรที่ผ่านมาได้อย่าง ทุลักทุเลยากลำบาก เปรียบเหมือน ตายแล้วฟื้นประมาณนี้นะคะ อ้าว คุณจะได้พบกับแสงสว่าง กว่าจะได้พบกับแสงสว่างนะคะ อ้าว มาดูใบต่อไป มาดูใบต่อไปว่าคุณก็ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะนี่ กว่าคุณจะได้มา ต้องผ่านความ เป็นความตายมาก็ว่าประมาณนี้นะคะ ความกว่าจะได้มาเปลี่ยนแปลงในชีวิตในขณะนี้ ตอนนี้คุณก็กลับมา มีความโชคดีในชีวิตเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี มีการโยกย้าย อาจจะโยกย้ายถิ่นฐาน แล้วมาตั้งรกรากที่อื่นแล้วได้รับกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ ตรงกับไพ่ราชินีไม้เท้า เปลี่ยนแปลงแล้วก็ พบกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ อาจจะมีการ หรือโยกย้ายตำแหน่งหรือโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ การปรับสมดุล ให้เข้ากับ บางอย่างบางเรื่องนะคะ กว่าจะ เปลี่ยนแปลงมาได้ถึงขณะนี้ กว่าจะได้พบกับความมั่นคงก็ ผ่านความเสียใจความ สูญเสียมามากมายนะคะ กว่าจะได้มาเปลี่ยนแปลงแล้วก็พบกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ ความมั่นคง ความเป็น อาจจะได้เป็นหัวหน้า ได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ขยับหน่อยขยับ มาดูใบสรุปกัน ความโชคดีใดจะมาการันตี ว้าว มาการันตีจริงๆเลยจ้า นี่ The World ความโชคดีครอบคลุมทุกเรื่องเลยค่ะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในชีวิต ความเป็น แล้วก็ความมั่งคั่งนะคะ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ในหน้าที่การงานในด้านการเงิน เป็นความร่ำรวย แล้วก็มั่นคงนะคะ สุดยอด เป็นทั้งเจ้าของกิจการเองเลยนะคะ เป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งคงมั่นคง ครอบครอบคลุมความสุขที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวเลยนะคะ ในชีวิตไพ่ใบนี้สมกับคำที่ตั้งหัวข้อมาเลยนะคะ ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำมากเลย คุณจะได้พบกับความมั่นคง และก็ความมั่งคั่งร่ำรวย ครอบคลุมไปทั้งหมดนะคะ ครอบคลุมตัวคุณเลยนี่ คุณต้องการสิ่งใด ความสุขความสมบูรณ์ จะครอบคลุมทุกเรื่องนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอจงได้พบกับความมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคง ครอบคลุมทุกเรื่องราวนะคะ สวัสดีค่ะ